ชนละกิโล ขอนางตา ชนละกิโล ว่าไม่ทันได้โชว์อีนมโตเกือบตาย
ก่อนนะครับก็ได้เห็นความสำคัญของเพลงพื้นบ้านนี้ ว่ามันกำลังจะหายไปเพราะเพลงพื้นบ้านหรือเพลงเรือแหลมโพเนี้ยที่จริงเขาเรียกเพลงเรือนักเรียนนะครับเขาเรียกเพลงเรือเพลงยาวหรือเพลงร้องเรือแต่คำว่าแหลมโพนี่ก็ใส่ให้เป็นเกียรติกับสถานที่กันนั่นเองเขาเรียกที่หลังเธอก็จะจำจำไว้นะ เขาให้เกียรติกับสถานที่เพราะมันเกิดที่แหลมโพทีนี้เมื่อเมื่อของที่มันเกิดอยู่ตรงนี้กำลังจะหายไปนะครับทางโรงเรียนครูต่อก็เลยได้ยินว่าน่าจะรื้อฟื้นหรืออนุรักษ์เอาไว้ เพราะเราเป็นสถานศึกษาที่ให้ความรู้กับนักเรียนอย่างน้อยก็ได้ปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยได้รู้จักรักบ้านเกิดรู้จักท้องถิ่นตัวเองแทนที่ไปรู้จักที่อื่นนะครับเพลงอื่นเราก็ร้องไปแต่เพลงนี้ซึ่งเกิดมาไม่รู้กี่ร้อยปีสามสี่ร้อยปีที่อาจารย์เบื้องบอกเมื่อกี้ เราทำได้ไหมเราทำไม่ได้แต่คนที่ทำได้คือคนโบราณ เมื่อสมัยไหนฮะ เขาร้องกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีนู่น เรานี่แค่อนุรักษ์แค่สืบทอดเท่านั้นเองแต่ก็ยังทำกันไม่ได้ มันกำลังจะหายไป เดี๋ยวเราก็คงจะได้ความรู้จากชาวบ้านว่าทำไมมันถึงหายไป
ไม่ได้
ชนตายจริง
เหมือนพี่เข้าซิ่งวิ่งตัดมาลาย
เรือมาจากไหน เกิดขึ้นมาใดไม่มีใครรู้ เพราะว่าถามคนเฒ่าคนแก่เขาก็ พูดได้แต่ว่าเขาได้ยินมามากกว่านั้นกันมาแล้ว
มีมาตั้งนานแล้ว
กับ รุ่นปู่รุ่นยา คือเขาก็ได้ยินว่ามันมากกว่านั้นแล้วเพลงเรือคือมามันเกิดเฉพาะ ไอ้วันออกพรรษา เล่มคำนึงเดือนสิบเอ็ด
เอ่อที่ว่าวันลากพระหรือเปล่า
วันลาพระคือพระออกพรรษา
คือใช้ใช้แต่ในวันที่ลากพระเหรอคะ แล้วโอกาสอื่นมีใช่อีกไหมคะ
พระ พระทุกทุกวัดรอบทะเลสาบ ตั้งแต่ อะไรตั้งแต่สิงหานครขวนเนียงเลยมา จะมาร่วมกันนี้หมด คือคือตัวมดในรอบทะเลสาบนี้ จะมา ร่วมกันที่หัวเล่มโพ แล้วเขาจะมีเรือเรือยาวแต่ก่อนใช่ไหมเรือยาวแต่ก่อนนี้มัน ไม่เหมือนของปากนูเขาเขามันมีหลายคนแต่ของ จุ่มก้าเรานี่มีเก้าคนเจ็ดคน ซึ่งก็จะจะจับเรือปลาพายกันลากเรือปลากันมา
เขาจะจับเรือปลาแล้วก็จะมาเป็นแถวมาเลย
มาที่หัวแหลม แล้วก็พี่พายเขาจะว่าเพลงเกี่ยวกันมา
เรือปลาจาก
เรามีทั้งหญิงทั้งชาย คือจะเพลงเกี่ยวกัน แต่บนกว้างบน นี่จะมา จะมีคนเมา สนุกกัน
ตายมั่งรถมั่งวิ่งตัดมาลาย
บ้านพี่เข้าซิง
วิ่งตัดมาลาย
ครูเกอร์เข้าซิง
วิ่งตัดมาลาย
เคยเห็นไล่คนวิ่งชนปอมไป
ตายมั่งรถมั่งวิ่งชนปอมไป
เคยเห็นไล่คน
วิ่งชนปอมไป
บางโดนชนตายเจ้านายไม่เกี่ยว
เอาตายมั่งรถมั่งเจ้าไหนไม่เกี่ยว
บางโดนจนตาย
เจ้าไหนไม่เกี่ยว
พุทโธลูกพอมันไม่รอไฟเขียว
เอาตายมั่งรถมั่งไม่หลอกไปเที่ยว
พุทโธลูกพอ
ไม่หลอกไปเที่ยว
คิดทิ้งลูกเดียวไม่เกี่ยวเจ็บตาย
เอาตายมั่งรถมั่งไม่เกี่ยวเจ็บตาย
นะการอนุรักษ์เพลงนี้ รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่ยาก ถ้าในระดับรุ่นเดียวกันนี้คุยกันได้ในอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนี้คุยกันได้เพราะเขาอยู่ในในสายเลือดเขาอยู่ในวิถีชีวิตเขาเขาเกิดมาถึงเขาพบสิ่งนี้แล้ว เขาเกิดมาถึงคนลอยลอยปีที่ตายไปแล้วเขาก็บอกว่าปะเนี่ยเขาเกิดมาถึงก็พบเพลงเรือแล้วถึงไม่รู้แหลกมาแหลกกี่ร้อยปีมา ถึง อี ไอ ไอ ในรุ่นเล่านี้มันก็ไม่ได้ถึงคนรุ่นนี้นี่เกิดความสำนึกก็เลย อ่าออกไปเล่นกัน เพลงเรือถ้าคุณถ้าคุณอนุรักษ์อยู่ในคอมคุณซ้ำซ้ำนึกอ่าซ้ำอนุรักษ์อยู่ใน YouTube คุณอนุรักษ์อยู่ใน Google มันก็อยู่ในนั้นเพลงเรือนี่ต้องอนุรักษ์ด้วยการออกไปว่ากันจริงๆออกไปปฏิบัติจริงๆอ่าซึ่งใครอะที่ออกปฏิบัติเด็กสมัยนี้มาซิ
ออกปฏิบัติ
ซึ่งคนรุ่นนี้คนรุ่นนี้ ซึ่งคนรุ่นนี้กี่วันมันตายเลย ที่ตายไปมั่งแล้วก็ยังค่อย อืม
เออ ไอ้นี่ก็เจอไอ้นี่ก็เจอ คิดได้ตรงนี้ตรงงาม
ซึ่งพอว่า ไม่มันจะรอดรอกับเพลงเรือกับเพลงเรือมันร้องไงร้องงามนี่แหละซึ่งซึ่งเมื่อคนรุ่นนี้ตายหัวเจ๊ หัวไม่ยึดเลย
เดี๋ยว
ซึ่ง
เวลาก็กินเรื่องนั้นนะ
เออถึงพอ พอคนรุ่นนี้ตายแต่ใครอยากจะสืบทอดซึ่งการสืบทอดของคนบ้านๆก็ทำเป็นเนอะ จริงไหมก็ทำเป็นเนอะต้องมีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานใดคือถามดีว่าวัฒนธรรมจังหวัดมีไหมมีวัฒนธรรมอำเภอมีไหมมีวัฒนธรรมของอบตมีไหมมีแต่ใส่เขาช่วย นั่นคือสังคมไทยนั่นคือระบบราชการไทย ครูเคยไปไปว่าวัฒนธรรมจังหวัดในนัดเพลงเรือเนี่ยไปประชุม นัดประชุมเพื่อต้องการถ่ายรูปเลยทำเป็นรูปเล่มเลยส่งขึ้นไปเพื่อประมวลผลแค่นั้นเองนั่นคือการนั่นคือการอนุรักษ์ของเขา ครูด่าวันนั้นโกรธครูอ่ะ
ด้านด้านต่อมาไงเจ้าตายเม็ดปัน
อืม โกรธ บอกว่าคุณทำเพื่อให้บอลไปทำเพื่อให้บอลไปทำเพื่อให้บอลไปหน่วยงานราชการไม่ลงมาเล่นจริงๆจังๆ ซึ่งคุณคุณคนรุ่นนี้เขาทำเพื่อทำเพื่อเออทำเพื่อนี้เขาก็ไม่มีความคิดเขาแค่อนุรักษ์ด้วยตัวเขาเอง
ป่า ป่าช่วยเปรม
อ่าด้วยตัวเขาเอง อืม อย่างมั่งที่เห็นชัดเจนก็คือว่า เขาเห็นว่ามันน้อยลงจากจากเป็นลอยๆคณะ เดินปนีเห็นแต่เสียงอึ้งอึ้งไปแม้ได้ยินแต่เสียงเพลงแต่ตอนนี้ มีว่าเขาคณะ ซึ่งเขาก็เริ่มเห็นความสำคัญตรงนี้ คนรุ่นรุ่นเนี้ยรุ่นลุงเนี่ยเริ่มเห็นความสำคัญว่าเอ๊ะมานั่งคิดว่าเอ๊ะทำเผื่อมันลบมาทำเผื่อมันลบ
เฮอคนโก
พี่ก็ปากหลัก
บ้านน้องอยู่ไหนพี่อยากใครรู้จัก
สาวนั่นแหละสาวนั่นแหละ
บ้าน
หน้าบามาแต่ไหน
พี่นั่นแหละบ่าวนั่นแหละมาแต่ไหน
ชายนี้นักหน้า
มาแต่ไหน
พี่เฮอนักหน้า
น้องมาแต่ไหน
ช่างไม่อายใจมาขอฝากรัก
พี่นั่นแหละน้องนั่นแหละมาขอฝากรัก
ยกคอตกหลอนแล้วปอซ้อนขับตานเอาทุกแล้วเล่ เน่แล้วนอปอซ้อนขับ ยกคอตกหลอน
ครับผมก็สำหรับ สะท้อนเรื่องอะไรนั้น ผมคิดว่า ในสถานที่ตรงนี้เนี่ยที่เรามาศึกษากันเนี่ยมันสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวบ้าน เพราะว่า จากความเป็นอยู่เนี่ยที่ ผมได้ไป ศึกษาแล้วก็ไป เรียนรู้มาเนี่ยเห็นแล้วว่าวิถีชีวิตของคนที่เนี่ยเป็นวิถีชีวิตแบบที่เรียบง่าย แล้วก็ คือทุกอย่างมันสะท้อนให้เห็นว่าที่นี่ยังมีวิถีชีวิตที่เป็นกันเอง มีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว คืออยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ มาที่นี่ แล้วก็ถ้าทุกคนได้มาได้มาดูได้มาดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่ประเพณีวัฒนธรรม ทุกคนจะ เอ่ออยากจะมาอยู่ที่นี่ แล้วก็อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่เลยทีเดียวเชียวอ่า ก็ผมคิดว่าก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ร่วมกันนะครับผมช่วยกันแล้วก็มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับผม
ถ้าถามว่าจะรักษาได้มากแค่ไหน ก็บอกไม่ได้หรอกค่ะว่าจะรักษาได้มากแค่ไหนขึ้นอยู่กับว่า พวกคุณมีความสนใจ ในสิ่งที่ มันกำลังจะตาย เพลงเรือเป็นเพลงที่น่าสนใจ แต่เสียดายนะคะ ที่เพลงเรือตอนนี้ มันกำลังจะตาย ทำไมถึงกำลังจะตาย คุณคิดดูสิคะ บรรพบุรุษเราสร้างอะไรหลาย ๆ อย่างไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ ป่าไม้ วัฒนธรรม และก็รูปแบบการใช้ชีวิต ต่างๆ คุณอยากจะให้ เพลงเรือ ที่เรากำลังมาศึกษาอยู่ตอนนี้เนี่ย ตายไปกับบรรพบุรุษที่ได้สร้างเหรอคะ นั่นก็ถือนั่นก็เท่ากับว่าคุณได้ทำลายวัฒนธรรมทำลายเอกลักษณ์ของชาติของคุณเอง และคุณล่ะคะ คุณจะรักษา เพลงเรือหรือวัฒนธรรมของคุณเนี่ยได้มากแค่ไหน แต่สำหรับดิฉันเนี่ย เพลงเรือ ดิฉันจะรักษาไว้เท่าที่ดิฉันสามารถทำได้ ถ้าหากดิฉันทำได้ ดิฉันจะเอาไปเผยแพร่ ต่อผู้คนให้ได้รับรู้ว่า บ้านเราปักใต้บ้านเราไม่ได้มีดีแค่เท่านี้ค่ะ
ค่ะก็สำหรับ เอ่อจะอนุรักษ์อย่างไรนั้นเนี่ยดิฉันเองก็คิดว่าในเรื่องของการอนุรักษ์นะคะ มัน อยู่ที่เราอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเราเนี่ยก็เป็นคนส่วนน้อยแต่กับแต่กับผมเองเนี่ยคิดว่าในเรื่องของการอนุรักษ์เนี่ยพวกเรานะครับผม เอ่อสี่สิบกว่าชีวิตที่มากันทั้งหมดนี้ที่ได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้ในวันนี้นะครับผมก็จะนำเพลงเหล่านี้ นะครับผมมาช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดต่อไปเพราะว่าเห็นแล้วว่า วัฒนธรรมของเพลงเรือที่ชาวบ้านแหลมโพมีเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าเป็นอย่างยิ่งคือ มันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วและมันเป็นวัฒนธรรมที่เรียบง่ายเป็นวัฒนธรรมที่ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้แล้วก็ทุกคนสามารถทำได้เพราะว่าแม้แต่กระทั่งตัวผมเองเนี่ยระยะเวลาแค่เพียงสั้นๆก็ยังรู้สึกว่าชอบมันเลยคือติดใจมันมากคือแบบติดใจอะค่ะก็ ในเรื่องของการอนุรักษ์นี้เองก็อยากจะให้ ทุกๆคน นะเข้ามาดูเข้ามาชม แล้วก็คุณจะเกิดจิต ที่รู้สึกรักมัน แล้วคุณก็อยากจะ ปลูกฝังให้กับคนต่อๆไปแล้วคุณก็จะมีจิตใจที่คุณอยากจะ นำส่วนตรงนี้ค่ะไปเผยแพร่แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่ารักมันอยู่ข้างใน เพราะมันคือมาแล้วจริงๆครับค่ะ
ถ้าถามว่าเมื่อก่อนกับปัจจุบันนี้ความแตกต่างมันเกิดขึ้นมากน้อยอย่างไร สำหรับดิฉันคิดว่ามันแตกต่างกันมาก แตกต่างกันในเรื่องอะไรอะคะ ดูสิคะสังคมแวดล้อมสมัยนี้ กับอดีตคุณเคยรู้หรือเปล่าว่าอดีตเนี่ยเขาทำอะไรมาบ้าง อดีตเหมือนกับประเทศไทยเนี่ยเราจะทำนากัน ซึ่งเป็นอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรม และปัจจุบันล่ะคะ ผืนนาผืนป่ากลายเป็นอะไรไปหมดแล้ว อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะคะว่า อาจจะเป็นเพราะยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป เมื่อก่อน คนเราเนี่ย มีความมั่นคง แล้วก็จริงใจ ต่อเพื่อนบ้าน ต่อหน้าที่ ต่อการทำงาน ถ้าถามว่าปัจจุบันนี้มีความจริงใจหรือไม่ ลองถามตัวคุณเองสิคะว่าคุณจริงใจหรือเปล่า แต่สำหรับที่นี่ บ้านแหลมโพ ดิฉันคิดว่าไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบัน ทุกคนก็มีความจริงใจ ต่อกันและกันมากค่ะ แต่ อย่างว่าแหละค่ะ ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา อะไรๆมันก็ลดลง ความแตกต่างมันก็เกิดขึ้น แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปกับกาลเวลาหรือเปล่า อยู่ที่ตัวคุณนั่นเองค่ะ
ตายมั่งรอดมั่งวิ่งตัดมาลาย
บ้านพี่เข้าซิง
วิ่งตัดมาลาย
ลูกเออเข้าซิง
วิ่งตัดมาลาย
เคยเห็นไล่คนวิ่งชนปอมไป
ตายมั่งรอดมั่งวิ่งชนปอมไป